โอ้
น้ำท่วม
ไหน โอ้หนับตัว วันนี้วันที่ยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราจะไปเดินป่าที่เขาเจ็ดยอดกันไปกับนายชาญ ตอนนี้เวลา แปดจุดห้าศูนย์ น ฝนทำท่าจะตกหนัก ไม่รู้จะได้เป็นอุปสรรคในการเดินป่าของเราไหม เรามาช่วงมรสุมเข้าพอดีเลย โอ้
อีกแปดร้อยเมตรชิดขวา
โอ้อะไรนะก็
บ้านนั้นอยู่คือ้บ่
โอ ย นี่เราจะเดินทางโอเคไหมเนี่ย
บ้านทางว่านู้นไปอะไร
โอ้ย เลยน้ำท่วมเต็มเลยอ่ะทีแท้นี้ ตอนนี้เราอยู่ตำโหมดกันนะครับ เราจะถึงตำแหน่งที่นัดหมายกันแล้วนะครับบ้านโละจังกะ ข้างหน้าหมอกเต็ม หมอกเริ่มเยอะบนยอดเขา เฮ้ยพอว่านี่เราต้องเปียกแน่ๆเลยนี่ทริปนี้เขาจะ โอ้
อีกแปดร้อยเมตรเลี้ยวขวา
บรรยากาศสวยมากโอ้ดีเลย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
สวยยังไม่ค้นเลยวะ ฮะ
จะตรงไหนหรอ
นี่นี่ เฮ้ย
โอ้รถจอดอยู่
โอ้นุ่มไม้วะข้าไปเลยดิ โอ้ ข้าไปเลยข้าไปเลยลูก มันไม้อ่ะ
โอ้ไปตามมาตา
เออครับข้าไปก่อนจ้ะ
ก็จอดตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ถึงตำแหน่งมันแล้ว อาหารเช้ากัน ขึ้นหน้าขึ้นหน้าก่อนไหมแต่จะต้องเอารถคันนู้นเข้าไง อืม โอ้ดีวะดีวะ ถึงตำแหน่งที่เรานัดหมายกัน เดินบ่ายใจวะ แต่ว่าก็สวยนะ เริ่มเข้าเขตแนวป่าแล้ว อืม โอ้ หลังจากเดินประมาณครึ่งชั่วโมง สภาพ ฝนเริ่มมาแล้ว ฝนตกแล้ว อย่างนี้ ฝนตกจนได้ ทริปนี้จะต้องเปียก ฝนตกหนักแล้ว <laughs> เดินแล้วสูญหายกันหมดเลย โอ้เสียงน้ำตก ยอด ว้าว นี่นี่เองเราถึงเป้าหมายแล้ว โอ้ สวยสวยสวย อ๋อนี่ท่อประปาอยู่ตรงนี้นี่เอง จุดพักที่หนึ่งอยู่ใกล้น้ำตกนี่เอง ตัวนี้มาเฮลิคอปเตอร์ อ่า พักกินน้ำกันก่อน อือ อย่าจิ้มมันตะ โอ้ ทาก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 
เนี่ยแต่พอเอ็นนึงเดินมาเลยนี่ไล่ตัวแล้วนะ
ไหนไปไหนเลยวะ ไม้มันได้กลิ่นมันได้กลิ่น
นี่กันนี่
โอ้ยกไม้บุทากลุย โอ้ทากหลายตัว
โอ้ขึ้นตีนกูเลยบ้า
เอาไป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 เก็บตะ
เดี๋ยวจ้ะ เอาแมงก็ห่อไปนี่
โอ้ยยอ อืม
เดี๋ยวห่อไปก่อน
ไม้ มันได้กลิ่นคนแน่เลย โห เดินต่อเดินต่อ ทรมานตัวเองนี่ ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเองที่เดินมา เหนื่อยแล้ว เดินเลียบสายน้ำตกมาตลอดทางเลย ตอนนี้ระยะประมาณสองกิโล จุดที่สอง ระยะประมาณสองกิโล ชมบรรยากาศก่อน เดินทางกันต่อนะครับ หลังจากพักกัน สักประมาณยี่สิบนาที ตั้งได้ ทางเตียนนี่ไม่ใช่ว่าหลอกอะไร ทางเดินสบาย แต่ชันไปหน่อย โอ้ มาอีกแล้วฝนรอบที่สองรอบที่สามแล้ว โอ้ หยุดตกหยุดตก โอ้นี่น้ำตกไฟวันเหรอ ไหน อ๋อ แล้วเขตอุทยานอยู่ตรงไหนอะ ตอนนี้เที่ยงพอดีเลยนะครับ แต่อยู่ในป่ามันมืด ฝนตกด้วย ขนาดตอนเที่ยงยังมีหมอกเลยเนี่ย หมอกเต็มเลย หมอกเต็มเลยนะลูกหมอกมาเลย เออ โอ้ น้ำตกเสียงดังมากเลย โอ้น้ำตกใหญ่อะ โอ้ ท่อน้ำประปาภูเขาอะฮะ ว้าวสุดยอด สวยอะ
ดาว คนมา ไปไปก้อมเลยตรงนี้ไม่นานแล้ว
นี่ต้องใส่ซอฟต์ปะเนี่ยนี่ใช่ <laughs> ใส่ซอฟต์ปะ ใช่แล่มอสนี่จ้ะสวยนะ โอ้ อืม สวยอะ ฝนตกลงเม็ดตลอดระยะทางเลย อืม อาสะไอ้ยะไอ้ น้ำเยอะน้ำเริ่มขุ่น น้ำป่ากำลังจะมา โอ้โห ยอดเลย นี่เขาฝักวาลาไม้นี่ อ๋อตำแหน่งหยุดฝัก โอ้โห เดินทางกันต่อนะครับ อืมตรงนี้ช่วยอืม ย่อ ตีนเปล่ากันเลยโอ้จริง ห้าไม้น้ำกันเลยอ่ะนี่แถวนี้ โอ้โหดมากโหดมากเดินรองเท้าเปล่ากันเลย พวกทากเผลอไม่ได้นะครับ ถ้าอยู่นิ่งมันจะมาดูดเลือดทันที โอ้โห หนวดก้อนหนวดก้อน โอ้ ทริปวันนี้ ฝนตกตลอดเลย ไม่มีหยุดไม่มีหย่อน หยุดแป๊บเดียว ตอนนี้ตกยาวเลย อุ้ย โอ้ โอ้ น้ำไหลแรงน้ำไหลแรง ลงไปเลยลงไปเลยไม่พลือ น้ำไหลออกจากหินโอ้ อะ อะไรนะ อ๋อ พักของเรา โอ้โห ลานหินนี่สวยเนาะ อืม สายน้ำย่อยๆเยอะมากเลย ไม้ล้มขวางทาง ต้องเปลี่ยนทิศทางเดิน ทากเพียบเลยตัวทาก โอ้สวยสวยสวย เปียกทั้งตัวเลย เส้นทางการเดินเนี่ยเราจะเดินเลียบสายน้ำตลอดเลย น่าจะเลียบสายน้ำจนกว่าจะถึงที่พัก
ถึงที่พักแล้ว ตำแหน่งข้างหน้าของเรานี่เอง
เอาไปค้อนไปลบไป แม็กซ์ผาไปเถอะ เสื้อผ้าเปียกมาก็ไม่รู้ อ่า นี่เรานอนตรงนี้เหรอ ฮะ อ๋อเรานอนเรานอนตรงนี้ใช่ไหมบริเวณนี้ โอ้
เราจะนอนกันบริเวณนี้นะ ตกลงไม่ข้ามคลองไปครับน้ำมันลึกเกิน น้ำไหลแรงด้วย สำรวจพื้นที่ใกล้เคียง โอ้ ลูกอะไรไม่เคยเห็นโอ้สวยจังเต็มข้อเลยอ่ะ เฮ้ย มันคือลูกอะไรเนี่ย สวยจังเลย โอ้โห โอ้มันจะแข็งแข็ง โอ้ยบีบไม่เข้าเลยอ่ะ กินได้ไหมวะ แข็งมาก โอ้ ที่นอนของเราฮะ นัวป้าพออยู่มั้ย เดือดร้อนแล้วที่นอนเปียกโดนน้ำฝนตก โอ้นอนชาติไม่เปียกเหรอ เดือดร้อนแล้วเดือดร้อนแล้วจะนอนยังไงเนี่ยโอ้แย่แล้วที่นอนเราเปียก ตอนนี้สี่โมงเย็น เราเตรียมสถานที่กันเรียบร้อย กำลังหุงหาอาหารกินกัน โอ้บรรยากาศสุดยอด พ่อครัวกำลังทำปลา โอ้ย โอ้เย็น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  โอ้ยโคตรเย็นเลยอ่ะโอ้หนาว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 
เรา เก็บมาถึงนี้ตัวว่า
โอ้ นี่แกงส้มอะไรนี่ อ๋อปลาพงกับวัวเปล่าเหรอ โอ้ พ่อไม้เหล่านี้เหล่านี้ ปกตินอนฟังโนนใช่ไหม อ๋อถึงวันนี้น้ำมันเยอะ แต่ว่าฟังนูนล้านมันกว้างว่างนะ อืม
มื้อค่ำของเราในค่ำคืนนี้นะครับ กินข้าวเสร็จเรามาส่องกบกัน
มาหากบกัน นั่นไงตาแววอยู่ฮะ ใช่ไหม อุ้ย อ๋ออย่างนี้ ปั้นเดียวกันไหมอ่ะ โอ้ที่ช่วยจัง อืม อืม นั่นไม่ใช่กบพี่เหรอ
ไม่จ่ายปีดังก็
โอ้ตายแล้ว ไหนอ๋อแต่มันตัวแรก เข้าใจละ โอ้นี่เอง โอ้ดูหน่อย โอ้
คุณเนี่ย
โอ้ไอ้ โอ้จะแบบนั้นเหรอ
คุณเนี่ย
โอ้ยโคตรน่ารักเลยนะ โอ้ตายเลยนี่มันจับง่ายมากเลยนะถ้าคนจะจับอืม โอ
คุณเนี่ย
้ ยไอ้ย่า
อืม
ไอ้ด้วย ว่าทำไม โอ้เข้าใจมาแล้ว ไอ้ยาจับง่ายเนาะ โคตรง่ายเลยอ่ะ
จักจั่นก็มีนะ
ครั้งแรกที่มาเดินป่า ก็นอนหลับสบายดี
ตอนนี้ผมนอนอยู่ในเปลนอน
ต้องนอนแล้วล่ะ
ในรอบสามสิบปีที่ได้นอนสามทุ่ม โอ้ my god พรุ่งนี้เช้าลุยต่อ